GMM Grammy Best of the Year 2013 อัลบั้มรวม 30 เพลงที่ฮิตที่สุดแห่งปี
ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกิน
นาทีที่ไม่มีฉันมันดีหรือเปล่า
เราเมื่อไกลเท่านี้ก็ดีเหลือเกิน
ถ้าไม่ฟังจะถามทำไม
หยุดรักครั้งนี้ต้องทำยังไง
ก็คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มี
พบกับนิวจิ๋วเต้นนรารักษ์ต้นวันธงชัย ซิล รุจสุภรุตโดมจารุวัฒน์ jetset'er และเจ้าของเพลงซุปเปอร์ฮิตปะทะนักดนตรีระดับ superband ที่รวมตัวกันเพื่องานนี้โดยเฉพาะ อย่างพล clash นอ crescendo เคนและป๊อกซิลพอยโลแฟตโอ jetset'er ใน GMM Music Best of the Year Super Session
อยากให้เธอได้ยินเสียง
สวัสดีครับ พวกเรา superband
เรียกว่าเป็น GMM Music Superband
ครับผมวันนี้เราก็มารวมกันได้เพราะว่าอัลบั้มใช่ไหมฮะ Best of the Year ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วคราวนี้เขาเป็น GMM Music Close Up มา Close Up อัลบั้มนี้นั่นเอง
ใช่
ก็เลยต้องเอาเพลงฮิตจากหลาย ๆ ศิลปินนะครับมาเล่นก็เลยรวมตัวจากหลาย ๆ ศิลปินมาเป็น superband นั่นเองนะครับทำไมครับถึงไม่ควรพลาดงานนี้
หนึ่งคือเรื่องของเพลงก่อน
ครับ
เพลงที่เป็น Best of the Year ของ GMM Grammy 2013 แล้วก็เรื่องของ superband ที่เรามีโอกาสได้มารวมกัน มันเป็นกลิ่นใหม่ที่ผมว่าคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านไม่เคยได้กลิ่นแน่ๆ ไม่เคยฟังแบบนี้แน่ๆ ได้เห็นครั้งนี้ครั้งเดียว
ครับ
เพราะว่าเราทำเฉพาะกิจงานนี้
ร่วมสนุกเพื่อรับบัตรเข้าชมได้ง่ายๆ พิมพ์ CU เว้นวรรคตามด้วยชื่อศิลปินที่คุณชื่นชอบ แล้วส่ง SMS มาที่ 4642888 แล้วอย่าลืมมาพบกันในวันที่ 28 มกราคมนี้ ที่ล็อบบี้อาคาร GMM Grammy
ขอสักคนที่มีหัวใจ
ติดตามการ Close Up เจ้าของเพลงฮิตจากอัลบั้ม GMM Grammy Best of the Year 2013 ได้ตลอดทั้งเดือนนี้ ทางช่อง GMM Music และติดตามรายละเอียดได้ในรายการ Live@G จันทร์ถึงศุกร์เวลา 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่ม
ที่ใด
แล้วเจอกัน
สนับสนุน GMM Music Close Up โดย ดอกจัน 123 Grammy ได้หมดเลย โหลดไม่อั้นยกค่าย Grammy ฟิล์มกันรอยโฟกัส ทัชแล้วใช่ โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต